ภาพสุดท้ายถนอมสามโทน ภาพสุดท้ายถนอมหลังมะเร็งพรากชีวิต บุ๋มบิ๋มใจหายเพิ่งโทรคุยกัน ที่ผ่านมานั้นก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว เจตภัย กับการสูญเสียวิทยาเจตภัยหรือถนอมสามโทน นักร้องนักแสดงชื่อดัง ที่จากไปอย่างสงบ หลังเข้ารับการรักษาตัวโดยโรคมะเร็งตับ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที คืนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้ทางครอบครัวจะนำร่างถนอมสามโทน ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์ ด้านบุ๋มบิ๋มสามโทน ได้เปิดเผยว่าถนอมเพิ่งตรวจพบมะเร็งตับเมื่อไม่นานมานี้ และได้เข้ารับการรักษาตัวด้วยการฉายแสง และทำคีโมเป็นครั้งที่หกแล้ว และเพิ่งคุยโทรศัพท์กับถนอมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมา ได้พูดคุยให้กำลังใจกันโดยถนอมมีกำลังใจดีมาก สภาพร่างกายก็ยังดูปกติ ยังทำงานถ่ายละครได้ ออกกำลังกายได้ตามปกติ กระทั่งเมื่อวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางภรรยาของถนอมได้โทรศัพท์มาแจ้งว่า พี่ถนอมไม่รู้สึกตัวแล้ว และเสียชีวิตลงอย่างสงบ